คนเยอรมันเองให้ความสำคัญกับไอ้เรื่องการจัดอันดับ ranking มหาวิทยาลัยอันดับ1อันดับ2อะไรอย่างเงี้ยมากมายเนี่ยคือเขาไม่ได้ให้ความสำคัญและเพราะเขาไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะมันไม่ได้หมายความว่าเด็กที่อยู่ในมหาลัยที่เป็นแบบ top 10 แล้วกันสมมติครูบอกว่า ranking จะต้องเป็นเด็กที่เก่งทั้งหมด แต่โดยส่วนตัวครูมองว่าในเมืองใหญ่ในเมืองเล็กหลาย ๆ มหาวิทยาลัยมีคุณภาพไม่ได้ต่างกันเลย แล้วคนเยอรมันเองก็ให้คุณค่าที่ไม่ได้ต่างกันมาก สิ่งที่ต่างก็คือปฏิเสธไม่ได้ว่า สมมติคุณจบมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ใหญ่ ปริมาณของคนที่จะเป็นศิษย์เก่า มันก็เยอะเป็นธรรมดาแล้วการไปสมมติไปสมัครงาน โอกาสที่ได้เจอรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะมันก็มีความ connection อย่างเงี้ยมากกว่า มุมหนึ่งก็คือคุณอาจจะไม่ได้จบมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่หรือว่าแบบอายุ 500 ปี แต่ว่าคุณไปจบมหาวิทยาลัยเพิ่งตั้งใหม่ แต่แบบคุณโคตรเก่งอะผลการเรียนคุณเป็นที่ประจักษ์คุณก็มีโอกาสที่จะไปต่อในการงานในอาชีพเหมือนกัน เทรนด์ในตอนนี้มหาวิทยาลัยเล็ก ๆ เอง หรือมหาวิทยาลัยที่อาจจะมาทีหลัง เขาก็ทุ่มเต็มที่ก็ซื้อตัว professor เก่งๆ มาเพื่อที่จะทำให้นักศึกษาของเราอ่ะมีคุณภาพ สิ่งที่เป็นตัวเลือกที่ดีก็คือคุณศึกษาหลักสูตรดีกว่า ลองไปดูซิว่าเขาเรียนวิชาอะไรเนื้อหามันประมาณไหนมันตรงกับสิ่งที่เราอ่ะอยากจะเรียนหรือเปล่ากับ 2 มหาวิทยาลัยนั้นๆ อยู่ในเมืองไหน เมืองนั้นน่ะมันโอเคกับเราไหมค่าใช้จ่ายต่างๆ เราบอกว่าเฮ้ยเราชอบหลักสูตรเนี้ยที่มหาลัยนี้ของเมืองนี้ แต่แบบทุกอย่างมันแพงมากของเมืองนั้น ถ้าเรามีงบก็จบไม่ต้องคิดมาก แต่ถ้าไม่ล่ะมันก็อาจจะมีเมืองอื่นที่ดีเหมือนกัน คนก็มองวางแผนไกลเลยมองไปว่าเมืองเนี้ยนอกจากแบบหลักสูตรโอเคสำหรับเราแล้วเนี่ยนะ ในสายงานของเราเนี่ยมีธุรกิจห้างร้านที่แบบอยู่ในแบบ scope ที่อีกหน่อยเราจะไปทำงานได้หรือฝึกงานได้ อันนี้มันก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเรา ก็เลยไม่อยากให้แบบมานั่งจ้องกันอยู่ว่าแบบเฮ้ยฉันต้องเรียนมหาลัยอันดับหนึ่ง